ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ บัตรคนจนรายเก่านะครับ จะหมดอายุสิ้นเดือนนี้ รีบเช็คเงินคงเหลือด่วนนะครับ ก่อนที่คุณเนี่ยจะไม่ได้ใช้เงินนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรายเก่านะครับคุณผู้ชมครับ บัตรจะใช้ได้ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ คำว่าใช้ได้คือใช้อะไร ใช้รูดหรือกดเงินสดออกมานั่นเองนะครับ ใครนะครับที่ยังมีเงิน e-money เหลืออยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินค่าไฟฟ้า หรือเงินคนแก่หรือเงินอะไรก็ตามที่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้เนี่ย อย่าลืมนะครับไปกดออกมาจากตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ แต่ถ้าใครเนี่ยมีไม่ถึง หนึ่งร้อย บาทกดออกมาไม่ได้ สามารถไปใช้รูดซื้อสินค้าได้นะครับ คุณสามารถเช็ควงเงินได้นะครับว่าเงินในบัตรของคุณเนี่ยมีเงิน e-money เหลือกี่บาท โดยไปเช็คได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ หรือว่าจะโทรไปสอบถามได้นะครับที่ call center เบอร์อยู่ข้างหลังบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะครับ ซึ่งบัตรนี้จะใช้ได้ภายใน ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ สำหรับใครที่ได้รับสิทธิ์รายปัจจุบันเนี่ยเงินตรงนี้เนี่ยจะโอนเข้าพร้อมเพย์ถ้าหากว่าคุณมีเงินเหลืออยู่นะ แต่ถ้าใครไม่ได้รับสิทธิ์รายปัจจุบันเงินตรงนี้จะส่งคืนไปทางรัฐบาลเลย ดังนั้นแล้วก็อย่าลืมไปเช็คสิทธิ์ละกันนะครับ คุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับบัตรคนจนนะครับ ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เดี๋ยวจะไปตามข่าวให้ ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ